สุดพระเอกหนุ่มหล่ออ๋อมอรรคพันธ์เคลื่อนไหวแล้ว บนอินสตาแกรมส่วนตัววันนี้ของอ๋อมอรรคพันธ์ได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการลงรูปภาพ พร้อมติดแฮชแท็กผมพร้อมแล้วอ๋อมอรรคพันธ์ดารานักแสดง จากนั้นเจ้าตัวลงแคปชั่นบอกดร.ออน Medical Hair Center ขอเชิญชวนเข้าร่วมแคมเปญแฮชแท็กผมพร้อมแล้ว เป็นแคมเปญที่จะปลุกความมั่นใจด้วยการที่มีผมแข็งแรงสุขภาพดี เส้นผมมันเรื่องใหญ่มาก อาจไม่ได้รุนแรงถึงชีวิต แต่มันกระทบสภาพจิตใจ กระทบความมั่นใจของคนเราได้จริงๆ อย่ารอที่จะดูแลเส้นผมอย่างถูกวิธี อย่ากลัวที่จะเข้ามารักษา อย่าละเลยจนปัญหาเส้นผมมันลุกลาม และตอนนี้ดร.ออน มีเดียคอร์ แฮร์คลินิกเข้าสู่ปีที่ 12 แล้ว เห็นมาตลอดเลยว่าที่นี่พร้อมที่จะดูแลทุกปัญหาเส้นผมให้กับทุกคน พร้อมลงทุนกับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้กับทุกท่าน พร้อมที่จะขยายสาขา เพื่อให้คนที่มารับบริการมีความสะดวกสบายมากขึ้น พร้อมที่จะการันตีผลการรักษา และดูแลลูกค้าทุกคนเสมือนคนในครอบครัว เข้ามาดูแลเส้นผมกันนะ รายได้ส่วนหนึ่งของแคมเปญจะสมทบทุนเข้ามูลนิธิผมเพื่อช่วยรักษาคนไข้มะเร็ง ที่ได้รับผลกระทบจากการฉายแสงและผมร่วงด้วยค่ะแฮชแท็กผมพร้อมแล้วแฮชแท็กเรื่องผมครบที่ดร.ออนที่หนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปท่ามกลางคนบันเทิงต่างแห่ร่วมคอมเมนต์กันเยอะมากๆ และ FC แฟนคลับต่างบอกอยากชมผลงานแล้วค่ะ คิดถึงนะน้อง บอกอีกว่าดีใจสุดๆเลยค่ะ โอ้ยดีใจเห็นแล้ว FC ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะ อย่าหายไปนานนะคะ FC คิดถึงมาก เป็นกำลังใจให้นะคะ คิดถึงพี่อ๋อมแล้วครับเรียกว่าอีกหลากหลายคอมเมนต์แอบดีใจมากๆ และก็ส่งความคิดถึงกันเยอะมากๆ ถึงหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์กันเยอะเลยล่ะค่ะ หลังจากที่อินสตาแกรมของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์เคลื่อนไหว ด้วยการลงรูปภาพพร้อมติดแฮชแท็กผมพร้อมแล้ว